ยหล่นหรือเปล่าโอ้ยเมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นเลยเมา โอ้ยหล่นหรือเปล่าโอ้ยเมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นเลยเมา เอาละครับมาถึงมวยคู่ที่เจ็ดกันนะครับผม ฝ่ายแดงภูตะวันเพชรนาคาน้ำเงินฮิวโก้ ทีเคยุทธนาโอ้ยแดงเมา เอาละครับ เอาแล้วก็เสมอน้ำมันก็ที่เอาแล้วครับได้นับมาโอ้ยเตะซ้ายเตะซ้าย เอาละครับ ห้าสิบสี่วินาทีตอนนี้เสมอน้ำมัน เอาละครับ ยันกันตอนนี้ครับฝ่ายฝ่ายแดงได้นับก่อน เอาละครับสนุกกันตอนนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมันแล้วตอนนี้ครับ ได้นับแล้วฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงได้นับนะครับอ่าเอา ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสามต่อสอง เอาเลยสามสิบวินาทีของยกที่หนึ่งครับตอนนี้ โอ้โหบวกกันแล้ว เอาละครับฝ่ายน้ำเงินโดนนับนะครับแต่ว่าแดงก็ได้ น้ำเงินโดนนับแต่ว่าตอนนี้ก็ฝ่ายแดงก็ล่องแรงล่องแรงครับผมเอาโดนมาเอง เอาละของแล้วฝ่ายแดง ก็เหลือสิบสามวินาทีของยกที่หนึ่งนะครับผม เอาแล้วฝ่ายแดงได้นับแปดนะครับตอนนี้เอาโดนหมัดเอง โอ้โดนหมัดเมาตลอดเลยครับฝ่ายแดง เสมอน้ำเงินอย่างเดียวเอาละครับอยู่ได้แล้วก็ฝ่ายแดงเตะอ่า หนึ่งขึ้นสองครับได้เสียตรงนี้ เอาละครับปล่อยตัวยกที่สองก็ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสามต่อสองก็เจ้าฮิวโก้นะครับผม เอาละครับยกที่สองปล่อยตัว ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสามต่อสองนะครับตอนนี้ โอ้โหโดนหมัดอีกแล้ว เอาเจ้าฮิวโก้ฝ่ายน้ำเงินนักชกจากฝรั่งเศสต่อยซ้าย เอาแล้วฝ่ายแดงเจ้าภูตะวันเพชรนาคา โอ้ยโดนหมัดอีก โอ้ยโดนต่อย ไหวหรือเปล่าก็ฝ่ายแดงโดนหมัดเข้าไป เอาครับยกตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ สองต่อหนึ่งนะครับผมฝ่ายน้ำเงินเจ้าฮิวโก้จากฝรั่งเศส เอาละครับโดนหมัดอีกแล้ว โอ้โดนหมัดอีก เอาครับ เอาแล้วก็จะเก็บได้หรือเปล่าฝ่ายน้ำเงินเจ้าฮิวโก้ เอาครับภูตะวันตั้งลำได้ โอ้ย นี่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองช่วงตัวนะครับผม เอาละครับยกที่สองเจ้าฮิวโก้ โอ้โหหล่นหรือเปล่าโอ้ยเมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นเลยเมา โอ้ยสิบหนึ่งตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ เอาเรียบร้อยเลยครับ ฝ่ายน้ำเงินชนะน็อกไปในยกที่สองเท่านั้นเองครับผม นี่ครับโอ้โห หนักเหลือเกินก็เจ้าฮิวโก้ เอาละครับเป็นว่าเจ้าฮิวโก้ครับทีเคยุทธนาเอาชนะน็อกไปยกที่สองครับผมโอ้โหโดนนับแปดก่อนนะครับแต่ไม่ชนะน็อกนะครับผม